สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับสำหรับวันนี้นะครับค่ำคืนวันนี้ประมาณ 2 ทุ่มเนาะ ก็มีเกมโปรแกรมการแข่งขัน ฟีฟ่าเดย์ นะครับผมสำหรับทีมชาติไทยเรานะครับจะบุกไปเยือนสนามมีดินนะครับมีดินสนามนี้แหละครับผมที่ผมกำลังนั่งรอชมอยู่ตรงอัฒจันทร์ของมีดินนะครับตอนนี้แฟนบอลของเวียดนามก็มารอกันเต็มนะครับผมนั่งแทรกซึมเข้าไปนะครับ <laughs> นี่มีคนมองหน้าผมด้วยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเขาเห็นว่าต้องสงสัยนะครับว่าอันนี้มันเป็นแฟนบอลเวียดนามหรือเปล่าประมาณนะครับ <laughs> ในการเข้ามารับชมรับดูแมตช์การแข่งขันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับทีมชาติไทยเราชุดใหญ่นะครับบุกไปเยือนทางด้านทีมชาติเวียดนามตอนนี้ทีมชาติเวียดนามก็เป็นช่วงขาลงนะครับ ก็อยู่อันดับที่115ของโลกนะครับตอนนี้เราขยับขึ้นมาเป็น101ของโลกนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยว <coughs> ยังไงแล้วก็มาดูกันนะครับ สำหรับเกม ฟีฟ่าเดย์ นัดนี้ของเรานะครับถามว่า สำคัญไหม <coughs> โอ้ยไอละ ขอไปครับ สำคัญไหมมันก็เป็น โปรแกรม ฟีฟ่าเดย์ เป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยควรจะ มีอยู่เสมอนะครับผมเป็นมีอยู่เสมอเป็นเกมแมตช์ที่ รองลงมาจากทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างพวกเอเชียนคัพคัดบอลโลกประมาณนั้นนะครับผมเพื่อที่จะ สะสมคะแนน ranking นั่นเองครับแต่ถามว่านัดนี้เราเจอคู่แข่งที่ FIFA Ranking ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงขาลงของทีมชาติเวียดนามไปแล้วนะครับก็ดูได้จาก ranking ก็ ฟอร์ม ranking มันบอกทุกอย่างครับก็ตอนนี้อยู่ที่115ของโลกนะครับเวียดนามนะครับก็หล่นลงไปเยอะเลยทีเดียวนะครับผม ยุครุ่งเรืองสมัยปาร์คฮังซอที่ทำผลงานไว้เยอะมันก็ตอนนี้ก็ down ลงมาแล้วนั่นเองนะครับ <coughs> ขอไปครับไอส้นตีนติดคอตลอด <coughs> เป็นไข้เป็นหวัดนะครับช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยนั่นเองนะครับ ก็ ส่วนทีมชาติไทยเราก็อยู่อันดับที่101ของโลกนั่นเองนะครับผมก็ขยับไต่ขยับขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวขอให้ขยับขึ้นไปในระดับที่อยู่ในท็อป100เนาะเป็นเลข2หลักอยากเห็นเลข2หลักสักทีนะครับผมเลข3หลักอยู่ยาวนานเหลือเกินแต่ถามว่านัดนี้ <coughs> เสมอก็ อาจจะขาดทุนนะเสมอแม้แต่เสมอเวียดนามก็ขาดทุนนะครับ หรือเราต้องชนะอย่างเดียวนะครับผมนัดนี้ถามว่าทีมที่ FIFA Ranking เหนือกว่า ถ้าชนะมัน ชนะทีมที่ FIFA Ranking น้อยกว่ามันก็จะคะแนนก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับเสมอก็ยังเสมอนอกบ้านก็อาจจะ ไม่รู้ว่าติดลบหรือเปล่านะติดลบแต่แพ้นี่อาจจะติดลบนะครับติดลบ <coughs> เยอะให้กับทีมชาติที่มี FIFA Ranking ต่ำกว่าเรานะครับผม ก็ ช่วงนี้มันเป็นช่วง คัดฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเราด้วยนั่นเองครับ ก็ที่จริงอยากหาพวก ไม่รู้ดิเห็นสมาคมน่าจะหาพวกทีมชาติจากตะวันออกกลางที่มันตกรอบเหมือนเราอะไรเงี้ยแต่ FIFA Ranking อาจจะสูงกว่าเราอะไรเงี้ย นะครับแต่อาจจะแบบว่า หา ไม่ได้แล้วมั้งก็ไม่รู้ดิ ก็เลยดิวกับ ทางด้านของเวียดนามนะครับก็ เห็นกันจนเบื่อเนาะอุ่นกันวนไปแถวเนี้ยมือมันก็ อยากเห็นออกนอกอาเซียนบ้าง ออกนอกอาเซียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อุ่นกับอินเดียอะไรอย่างงี้ไหม อินเดียก็ตกรอบใช่ไหมอุ่นกับทีมที่มัน FIFA Ranking 2หลักอ่ะพวกเลข2หลักอ่ะแต่ที่มันตกรอบเหมือนเราอ่ะ ตกรอบ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอ่ะโซนเอเชียเหมือนเราอ่ะนะครับแต่อันดับมันดีกว่าเราอาจจะอยู่อันดับที่99 69 69นี่ก็สูงละ99 89อะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะดีนะก็น่าจะดีกว่า เนี่ย 99นี่ของใครวะ เบลารุสนี่วะไปนั่น ซีเรียนี่ก็เข้ารอบไปใช่ไหมนะครับ ก็ อย่างทีมที่ ไม่ได้เข้ารอบ อย่างฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียอะไรเงี้ยเราก็เชิญมา ได้ไหมอะไรเงี้ยเพื่อ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างแต่ไม่เป็นไรครับก็อย่างน้อยก็ได้ดูบอลเนาะทีมชาติ เจอเวียดนามก็ยังดีเนาะ แฟนบอลเวียดนามก็น่าจะ อาจจะถ้าเจอกับเวียดนามมันอาจจะคึกคักตรงที่แฟนบอลนั่นแหละ อาจจะมาเต็มสนามอะไรเงี้ย ฟีฟ่าเดย์มันก็ผมมองว่าถ้าอุ่นฟีฟ่าเดย์ มันก็ เรียกมาได้เต็มที่กว่าถ้านักเตะไม่เจ็บหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับเห็นนิโคลัสก็มาใช่ไหม มิเกลเซนก็มาใช่ไหม หายจากการบาดเจ็บแต่น่าเสียดายถ้าก็คือไม่มีฟีฟ่าเดย์มันทัวร์นาเมนต์ของทีมชาติไทยก็จะยาวเลย จะคัดบอลโลกอีกทีก็นู่นอ่ะ ปีสองข้ามต้องข้ามหลังปี2026ไปก่อนเนาะ ตอนนี้มันก็ไม่มีทัวร์นาเมนต์ ใหญ่ๆอะไรแล้วอ๋อแต่มีทัวร์นาเมนต์ของ ฟุตซอลนะครับฟุตซอลก็เพิ่งกำลังเพิ่งเดินทางได้ข่าวเพิ่งเดินทางไปนะก็เริ่มแข่ง <coughs> ตั้งแต่วันที่14กันยานี้นั่นเองครับก็รอชมรอดูกัน นั่นเองนะครับ ก็คิวแรก ที่ผมเห็นแวบๆนะเจอคิวบาเจอโครเอเชียก่อนแล้วก็เจอคิวบาใช่ไหม ผมคิดว่าโครเอเชีย โครเอเชียก็ไม่น่าจะ เราน่าจะเก็บได้อยู่นะเราน่าจะเก็บได้คิวบานี่อาจจะสูสีหน่อยมั้ง ไม่แน่ใจนะ แต่ที่น่าเก็บแต้มมากที่สุดก็น่าจะเป็นโคนัดแรกโครเอเชียกับคิวบานะครับนัดสุดท้ายนี้อาจจะหนักหน่อย เจอกับบราซิล บราซิลนะครับผมก็ไม่ประมาทนั่นเองนะครับเพราะสำหรับฟุตซอลเนาะอันนี้ฟุตซอลโลกเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ <coughs> ไอส้นตีนแต่ก็มาเกริ่นเป็นน้ำย่อย ก่อนเกมการแข่งขันค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวผมก็นั่งรอชมดูนั่นเอง แฟนบอลที่สนามมีดินสเตเดียมก็น่าจะเต็มสนามอยู่นั่นเองครับแล้วก็ประกาศสักดานะครับยิงถลุงนะครับผมเชื่อว่าในชุดนี้ ในฟอร์มนี้ผมคิดว่ายังแข็งแกร่งกว่าเวียดนาม ครับเพราะเวียดนามดูหลังจากในที่ผมบอกไม่ได้เหนียวแน่นเหมือนสมัยปาร์คฮังซอแล้วนะครับนะครับมันก็เป็นยุคไปอีล่าไป <laughs> ยุคนี้เราแบบว่า <coughs> กลับมาใช้ระบบญี่ปุ่น ได้เห็นหรือยังว่าระบบญี่ปุ่นมันแข็งแกร่งจริงๆดูที่ทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่เขาดิ ถลุงจีนไปโอ้โหสยองเลยอ่ะ 7-0 นะครับ โคตรสยองยิงจนแฟนบอลร้องขอชีวิตอ่ะแฟนบอลจีนร้องขอชีวิตเลยอ่ะแบบโอ้โหมึงพอ <laughs> เฉลี่ยแล้วน่าจะประมาณเฉลี่ยแล้วทุกๆ10กว่านาทียิงได้1ประตูโอ้โหพระเจ้าถ้ายิงได้อีก2ประตูนะถ้ายิงได้เป็น 9-0 นะโอ้โหมันจะช็อกขนาดไหนแบบว่า ทุกๆ10นาทีอ่ะมันจะเป็นทุกๆ10นาทีนะยิงได้ 1-0 1-0 1 2 3 4 ถึง 1-9-0 อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เฉลี่ยประมาณก็10กว่านาทีเนาะ10กว่านาทียิงได้1ลูกนะครับสำหรับทีมชาติญี่ปุ่นที่รอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดแรกนั่นเองโหดนะครับ <coughs> แล้ว ชุด นี้ก็สุกงอมด้วยนักเตะที่เล่นยุโรปกันเยอะนะครับเยอะนะครับสปีดบอลไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับทีมชาติญี่ปุ่นนะเราก็กลับมาใช้เชื่อมั่นในระบบของทีมชาติญี่ปุ่น ฟุตบอลญี่ปุ่นกลับมานั่นเองนะครับผม โอเคครับก็ดูบอลให้สนุกด้วยเป็นเกมกีฬานั่นเองนะครับผมโอเคครับแล้วเดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวค่ำๆก็อาจจะมีดึกๆอาจจะมีโอกาสได้มานั่งพูดคุยหลังเกมถ้าผมได้ดูนะ ถ้าผมได้ดูนะถ้าไม่ได้ดูก็ไม่รู้ลูกจะงอแงเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวรอดูก่อนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับเรียกน้ำย่อยก่อนเกมฟีฟ่าเดย์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ